มาสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Q Unbox กันในช่อง Q Money Mentor กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในหัวข้อวิธีการเข้าสังกัดเข้ายังไงแล้วเข้าสังกัดดียังไงครับผมส่วนตัวนะครับผมผมก็ต้องบอกตรงว่าช่อง YouTube ช่องนี้นะครับที่ทุกคนกำลังดูอยู่ผมก็มีสังกัดนะครับผมแล้วเหตุผลนะครับหลักๆที่เราจะเลือกเข้าสังกัดนั่นก็คือนะครับเราเข้าเพราะว่าช่องของเราเนี่ยกลัวที่จะโดนแบนนั่นเองนะครับผมปัจจุบันนะครับ TikTok ที่เราทำมาเป็นนายหน้านะครับหรือว่าเราจะเป็นครีเอเตอร์ก็แล้วแต่นะครับปัจจุบันก็มีเกี่ยวกับการที่เข้าสังกัดเหมือนกันนะครับผมการเข้าสังกัดเนี่ยดีต่อเรายังไงนะครับข้อแรกนะครับผมสังกัดเนี่ยสามารถติดต่อตรงกับทาง TikTok ได้เลยนะครับผมเจ๋งมากๆเลยนะครับข้อนี้หมายความว่าเมื่อเรามีเหตุการณ์เกิดขึ้นไม่ว่าจะอุบัติเหตุก็แล้วแต่ช่องปลิวช่องปลิวโดยไม่ตั้งใจก็แล้วแต่ทางต้นสังกัดเนี่ยก็สามารถดีลกับ TikTok โดยตรงว่าเฮ้ยเราอ่ะเฮ้ยไม่ได้ตั้งใจนะที่จะต้องเอ่อปลิวเนื่องจากเรามีเด็กอยู่ในไลฟ์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณปลิวเพราะว่าคุณไม่ได้ตั้งใจอันนี้คุณก็สามารถที่จะให้ต้นสังกัดไปเคลียร์ได้แล้วคุณก็จะปลอดภัยนั่นเองนะครับผมสองครับผมเนื่องจากช่องโดนแฮ็กครับผมช่องโดนแฮ็กเนี่ยเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ใน YouTube แล้วก็ TikTok เนี่ยตอนนี้ผมก็ได้ยินกระแสเกี่ยวกับช่อง TikTok โดนแฮ็กมาหลายๆคนแล้วนะครับผมการมีสังกัดดียังไงครับการมีสังกัดก็ช่วยให้ห้องช่องของคุณเนี่ยไม่โดนแฮ็กนั่นเองนะครับผมสามครับข้อที่สามครับการมีสังกัดโดยไม่ได้ตั้งใจครับผมการมีสังกัดโดยไม่ได้ตั้งใจหมายความว่ายังไงครับวันนี้ครับถ้าเกิดเราเข้าไปดูในหน้า TikTok ของเรานะครับผมแล้วก็เข้าไปในหน้าในหน้านะครับตรงกระดิ่งตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่าคำเชิญเข้าสังกัดคำเชิญมาจากร้านนู้นร้านนี้ร้านนั้นนะครับผมถ้าเกิดเราเข้าผิด game over เลยนะครับผมผมพูดตรงว่าร้านร้านนั้นของเราหรือช่องช่องนั้นของเราไม่สามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้อีกต่อไปก็เป็นไปได้นะครับผมถ้าเกิดคุณมีสังกัดเนี่ยเขาก็จะมาช่วยสกรีนตรงนี้คุณก็ไม่สามารถไปตอบรับมั่วแบบนั้นได้อีกแล้วนั่นเองนะตอนแรกเนี่ยที่คุณเห็นคุณอาจจะแบบเฮ้ยร้านเราดีจังเลยมีคนขอมาเป็นหุ้นส่วนขอมาเป็นการตลาดให้มันดีมากๆเลยนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดร้านนั้นเขาไม่หวังดีนะครับเขาสามารถใช้ทั้งคลิปของคุณเขาสามารถเอารายได้ของคุณไปได้ <laughs> มันมันสามารถทำได้ทุกอย่างเลยครับผมอันนี้ก็ต้องเตือนแล้วก็ระวังสำหรับเหล่านายหน้าไว้ด้วยนั่นเองฉะนั้นครับวันนี้นะครับเพื่อให้ช่องของคุณปลอดภัยนะครับไม่โดนแบนแล้วก็ไม่โดนแฮ็กนะครับแล้วก็ไม่เข้าสังกัดมั่วนะครับวันนี้เราก็จะพามาดูนะครับเรามาเลือกสังกัดกันนะครับผมซึ่งสำหรับคนที่อยากปลอดภัยนะครับสำหรับช่องที่ไม่โดนแบนนะไม่โดนแฮ็กแล้วก็ไม่เข้าสังกัดมั่วนะครับทำยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าวิธีการเข้าสังกัดให้ฟังกันนะครับผมแต่ผมก็ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าการเข้าสังกัดเนี่ยก็ต้องมีข้อตกลงนะครับข้อตกลงเป็นยังไงเนี่ยผมจะแจ้งไว้ในท้ายคลิปนั่นเองนะครับผมเพื่อไม่การเสียเวลานะครับแต่ก่อนที่จะไปฟังเนี่ยเราก็อย่าลืมไปติดตามหนึ่งแฟนเพจนะครับนั่นก็คือแฟนเพจของ Q Money Mentor นะครับอัปเดตข่าวสารข้อมูล เกี่ยวกับความรู้เนี่ยรวดเร็วกว่าทาง YouTube นั่นเองนะครับผมและอีกหนึ่งช่องทางนะครับนั่นก็คือ คิว เอ็ม เอ็ม Q Money Mentor ในช่องทาง TikTok นั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมติดตามกันนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปรับชมกันครับผมโอเคครับผมเราก็เข้ามาในหน้า TikTok ของเรานะครับแล้วก็เข้าไปที่ตะกร้าสีเหลืองนะครับแล้วก็กด TikTok Shop นะครับ จากนั้นก็ขึ้นข้อมูลต่างๆตามปกตินะครับให้เลื่อนลงมาที่แถบเครื่องมือนะครับผม ปัดขวาไปหนึ่งครั้งครับแล้วก็ร่วมงานกับ เอ็ม ซี เอ็น นะครับผมอันนี้ก็คือจะการจะเป็นการเข้าสังกัดนะซึ่งแล้วแต่แล้วแต่ละคนนะครับก็ จะมีการเลือกสังกัดในรูปแบบของตัวเองได้เลยนะครับผมไม่ได้ไปบังคับนะครับคุณเลือกสังกัดไหนก็ได้เพราะว่าผมก็ยังเลือกอยู่เหมือนกันนะทุกคนอ่ะนะครับเราก็มาดูนะครับว่าการเข้า เอ็ม ซี เอ็น เนี่ยมันดียังไงนะครับผมอย่างแรกก็คือการจะมีการฝึกอบรมนะครับ ให้กับเรานะครับผมแล้วก็สร้างรายได้ได้นะจริงๆสร้างรายได้ได้เนี่ยก็สร้างรายได้ได้อยู่แล้วแต่สังกัดอาจจะรับงานให้เราเพิ่มเนี่ยก็มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็กลยุทธ์การเติบโตนะครับการไลฟ์ต่างๆนะครับตัวสังกัดก็จะเข้ามาช่วยเหลือนะมันก็แล้วแต่สังกัดจริงๆอันนี้คิดว่าต้องบอกตรงว่าให้คุณไปดูว่าช่องของคุณเหมาะกับสังกัดไหนถ้าสังกัดนั้นเขาทำเกี่ยวกับ การศึกษาก็เข้าไปอยู่กับเขาแล้วเขาก็จะมีคอนเทนต์ใหม่ๆอะไรเงี้ยมาให้เราลองทำดูนะครับผมเราจะได้ไม่คิดว่าเออคอนเทนต์เราตันอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะได้ลูกค้าในกลุ่มที่แบบใส่ความรู้เข้ามาด้วยนะครับประมาณนี้นะก็เริ่มดูนะครับ เอ็ม ซี เอ็น นะครับก็จะมีหลากหลายเลยนะครับผม อันนี้นะครับเขาก็จะมีนะครับว่ายอดครีเอเตอร์เนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าคนนะยอดขายเนี่ยสิบล้านต่อเดือนเลยนะครับผม อ่าผมไม่รู้จักเหมือนกันนะแบรนด์ใครนะครับเวก้านะครับเวก้าสตูดิโอนะเวก้าครีเอเตอร์นะ หนึ่งร้อยหนึ่งคนยอดขายสิบล้านนะครับผม ก็จะมีเนี่ยคนดังๆก็อาติรีวิวนะครับผมนี่เลยนะเขาจะบอกว่าครีเอเตอร์คนไหนอยู่นะครับเราก็สามารถเข้าไปดูได้นะอันนี้แปดล้านบาทต่อเดือนนะครับอีโคโมบินะโอ้โหอันนี้ ดังอยู่ช่วงหนึ่งนะแต่ตอนช่วงนี้ก็น่าจะดังอยู่ครับตามปกตินะครับเขาทำเกี่ยวกับ Link Affiliate ด้วยนะผมก็ได้สมัครนะมีแอปเขาด้วยนะนะครับก็ลองไปศึกษากันดูนะครับครีเอเตอร์ห้าสิบเก้าคนเนี่ยยอดขายเจ็ดล้านนะครับผม ก็สามารถมาเลือกดูได้นะเราก็เลือกไปนะนี่สังกัดเดียวกันกับ YouTube ผมนะครับ Pop Thailand เนี่ยก็จะสังกัดเดียวกันนะครับเพราะ YouTube ผมก็อยู่เอเจนซี่ของ Pop นะแต่ TikTok เนี่ยไม่ได้อยู่นั่นเองนะครับผม ก็มาเลือกดูเอาเลยนะครับผมพอเราเลือกปุ๊บเนี่ยเราสนใจคนไหนใช่ไหมเราก็กดติดต่อเข้าไปได้เลยสมมุติผมสนใจเนี่ยของอาติรีวิวนะครับผมผมก็กดเข้าไป ติดต่อนะครับก็จะมีรายชื่อนะครับว่าให้เราไปติดต่อที่ไหนนะครับผมเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรแล้วก็ติดต่อไปทางอีเมลนะครับผม เราก็สามารถส่งข้อความไปบอกเขาได้ว่าเออเราสนใจจะไปอยู่สังกัดนะถ้าเกิดเรามองง่ายๆครับถ้าเกิดเป็นพี่ๆน้องๆที่แบบเพิ่งเข้าวงการขายของออนไลน์แล้วไม่เข้าใจว่าสังกัดคืออะไร เรามองว่าเป็นเกมครับทุกคนเคยเล่นเกมใช่ไหม ในเกมเนี่ยมันก็จะมีระบบ clan นั่นเอง clan ก็คือการเข้าร่วมปาร์ตี้สำหรับกลุ่มกลุ่มคนคนหนึ่งที่ชอบเหมือนกันอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็เอาปาร์ตี้ของเราเนี่ยไปตีกลุ่มอื่นๆ เพื่อที่จะรับรางวัลประมาณนี้ครับก็คือการเข้า clan นั่นเองนะครับผมฉะนั้นแล้วเนี่ยก็โดยสรุปง่ายๆครับก็คือเรามีปาร์ตี้อยู่ใน community เดียวกันรับของมารีวิวได้เหมือนกันนั่นเองนะครับอ่าในส่วนนี้เนาะ โดยสรุปแล้วสำหรับใครนะครับก็ลองมาเลื่อนดูนะว่าชอบอันไหนนะ เนี่ยก็เลือกดู Lucky Timo เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับข้อมูลนะ โอเค ซึ่งเวลาเราส่งไปนะครับกดติดต่อเนี่ยแล้วก็กดอีเมลเนี่ย แล้วตอนส่งอีเมลของเขาเนี่ยผมจะแนะนำว่าให้ของผมเนี่ยจะทำเป็น comp card อ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูแล้วกันนะ comp card เป็นยังไงนะครับผมก็คือจะเป็น rate ของเราว่าเราเนี่ยมีสถิติในช่องเป็นแบบไหนนะครับผู้ติดตามเป็นใครบ้างนะครับส่วนใหญ่ผู้ติดตามเนี่ยเป็นผู้หญิงผู้ชาย แล้วผู้หญิงผู้ชายเนี่ยเขา on เวลาไหนชอบดูอะไรอะไรเงี้ยผมเราก็จะส่งข้อมูลช่องของของเราไปนั่นเองนะครับว่าช่องของเราเนี่ยทำแนวทางนี้นะถ้าเกิดเขาสนใจเขาก็จะแอปพูฟแล้วก็รับเรามาเป็นคนในสังกัดนะครับผมคำเตือนอีกหนึ่งข้อนะครับเมื่อเขารับเราเข้าไปแล้วนะครับก็ตามสัญญาที่ตกลงนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการแบ่งเปอร์เซ็นต์รายได้แต่คำเตือนอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือถ้าเกิดเราต้องการออกสมมุติเราโตขึ้นระดับหนึ่งและเราไม่อยากอยู่ภายใต้สังกัดนะครับมันเกิดขึ้นได้เรื่องพวกนี้นะก็คือสมมุติเราโตขึ้นระดับหนึ่งแล้วเออเรารู้สึกว่ารายได้ตรงนี้เราให้สังกัดไปแล้วสังกัดก็ไม่ได้ช่วยอะไรเราอ่ะยกตัวอย่างเช่นนะยกตัวอย่างเช่นนะมันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะแล้วเราก็เลยอยากออกจากสังกัดนะครับสังกัดจะเป็นคนกำหนดนะครับว่าเราจะออกได้หรือไม่ได้นะครับผมฉะนั้นแล้วตรงนี้ก็เป็นข้อควรระวังอีกข้อหนึ่งนะเออนะครับผม แล้วก็จบคลิปไปนะครับสำหรับการเข้าสังกัดเข้านายหน้าก็ลองไปเลือกกันดูนะครับว่าใครชอบสังกัดไหนชอบหน่วยงานไหนอันนี้คิวก็ยังไม่มีสังกัดเป็นของตัวเองนะแต่คิวก็แนะนำว่าเพื่อนๆเข้าอยู่สังกัดจะดีที่สุดกว่าเพราะตอนนี้เนี่ยคิวก็ติดต่อไปหลายสังกัดแล้วที่ที่น่าเชื่อถือสำหรับคิวนั่นเองนะครับผมและสังกัดเนี่ยก็ยังช่วยอีกเรื่องนึงนะครับนั่นก็คือช่วยเรื่องการหาคอนเทนต์ให้นะแล้วก็ช่วยเรื่องการหาสินค้าโปรโมทให้แต่ตรงนี้คิวก็ขอเน้นย้ำนิดนึงนะครับผมว่าตอนที่เราเลือกสังกัดแล้วเนี่ยให้เลือกไปตรงตามหมวดหมู่กับสิ่งที่เราทำนะครับไม่งั้นสังกัดอาจจะช่วยคุณได้แค่เพียงการป้องกันการโดนแฮ็กนั่นเองนะครับผมเพราะว่าสังกัดนั้นเขาไม่ถนัดช่องทางสายงานเราเลยนั่นเองนะอาจจะไม่ได้ช่วยเรื่องคอนเทนต์ของคลิปเรานั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ควรระวังไว้นะครับผมและเงื่อนไขนะครับหลักๆในการเข้าสังกัดนั่นก็คือการแบ่งเปอร์เซ็นต์จากรายได้นั่นเองนะครับผมไม่ว่าคุณจะได้รับการรีวิวโปรโมทสินค้าหรือรีวิวคลิปต่างๆก็แล้วแต่นะครับผมบางสังกัดเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเออถ้าเกิดเขาเอาสินค้ามาให้เราแล้วเราโปรโมทลงช่องให้เนี่ยค่าลงช่อง ห้าพัน สามพัน เนี่ยก็ต้องแบ่งเขาด้วยนั่นเองนะครับผมหรือว่าการที่เราทำสินค้าในหน้า เราทำสินค้าในหน้าเนี่ยเรามีค่าคอมใช่ไหมครับก็ต้องแบ่งกับต้นสังกัดไปด้วยนะครับผมอันนี้ก็ต้องอยู่ที่เงื่อนไขแล้วว่าการแบ่งต้นสังกัดเนี่ยเออมันต้องเป็นสินค้าจากต้นสังกัดหรือเปล่าหรือว่าเป็นสินค้าที่เรามีเองขายเองอยู่แล้วอันนี้ก็ต้องไปลองคุยกันดูนะครับเพราะว่าแต่ละสังกัดเนี่ยก็จะมีการแบ่งเปอร์เซ็นต์แตกต่างกันออกไปนั่นเองก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราครับเวลามีคลิปดีๆแบบนี้จะได้ไปแจ้งเตือนบนหน้าจอของคุณเป็นคนแรกๆครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม